ถนนสวยๆตึกสวยๆของสิงคโปร์ เวลานักท่องเที่ยวมาเขาก็จะมาเที่ยวถนนเส้นนี้ใช่ไหมพี่
มันก็มีอยู่จุดที่แบบเป็น แลนด์มาร์ค
อ๋อนี่คือจุดแลนด์มาร์ค ก็สวยของเขานะ ถนนสวยตึกสวยมากเลยอ่ะ
จอดรถ
จอดรถเหรอไม่หรอก
จอดรถแล้วก็เดิน
ไม่ ทำไมเธอต้องมาบังฉันตลอดเลยไอ้รถเมล์เนี่ย เดินเขาเดินถ่ายรูปกันเหรอ ทำไมวันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยพี่
อยู่ตรงโซนด้านโน้นไง ย่านกินเหล้า
แต่ดูแบบ มันก็สะอาดเรียบร้อยเนาะสวยๆเงียบๆเนาะ
อืม
แต่หนูมาดูตรงนี้ไม่ มันไม่เกิน10 ครั้งแล้วเหรอ
<laughs>
หนูเห็นอะไรมุ้ย โอ้ ไม่หน้าต่างฉันอยู่ฝั่งนี้หน้าต่างหลายสีฉันอยู่ฝั่งนี้ ฉันอยู่ฝั่งนี้หน้าต่างหลายสี พี่จะอ้อมวนไปอีกไหม
หืม
พี่จะขับวนไปอีกไหม ไม่ใช่ไหม
วนทั้งคืนนี่แหละ
อันนี้หนูจะให้ ชื่อว่าถนนตึกสวยเลยเนาะ เด็ก ได้ยินเสียงเด็กนะ มันดีตรงไหนรู้ไหมพี่ ถึงมันจะเป็นแบบ มันจะตึกสวยดูแบบรถเยอะ คนเยอะ แต่มันไม่แออัด
มีต้นไม้
มันไม่แออัด มันยัง ดูสวยงามเลยนะว่าไหม มันไม่ได้แออัดเลยนะ
พูดตรงๆคือมันก็จัดการง่ายอะ อันนี้ที่รัฐไปออกไปไปอยู่ที่อื่น <laughs> ไม่ใช่ว่าไปไล่พื้นที่การรถไฟแล้วก็ไปจังไปประท้วงกันอยู่ไม่ได้อยู่ แม้กระทั่งเป็นที่ของการรถไฟ
อย่ามาพูดการเมืองแบบ จริงนะคะ โอ้มันสวยจริงๆเลยดูสิ มันดูชิลวิวสวยนะขนาดว่าแบบข้างหน้ามันติดอะพี่ ดูนี่ตึกอะไรอะ
ฉันก็ไม่รู้นะฉันก็มั่วไปเรื่อยแล้วเนี่ย
ตึกนี้เลิศมากเลยอะโอ้โห
ตอนนี้ฉันขับรถแบบมั่วมากเลยนะ
ตึกนี้สวยเนาะ อ้าวเป็นสองโอ้โห ไอ้โตมโหฬาร นี่ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าทางสี่แพร่งนะมุมนี้ว่าไหม
จริงดิ
ก็ขับขับไปเหมือนเราจะชนตึกแต่มันไม่ใช่ไง คุณก็ต้องจอดคุณก็ต้องเลี้ยวก่อนอะไรเงี้ย ถีบจักรยานข้ามถนนได้นะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ พี่รู้สึกเหมือนหนูไหม
ว่า
ทำไมเวลามองตึกแบบ สูงแบบอย่างเงี้ยแต่กลับดูแบบดูรีแลกซ์นะ
อื
ดูแบบสบายตาดูแบบ
ม มันรู้สึกสบายแล้วมันไม่แออัด
เออมันรู้สึกสบายตานะ
มันโปร่งนะอืม
เออมันไม่เหมือนแบบ มันไม่เหมือนทั่วไปที่เรามองเห็นแล้วมันแบบอึดอัดนะไม่ใช่นะ ดูแล้วมันโปร่งแต่มัน ตึกติดติดกันหมดเลยแต่ว่ามันดูสบายตามากเลยนะ ดูสิ อันนั้นอะไรอ่ะอย่าบอกว่าหนังตะลุงนะพี่
ไม่หิน ไม่ใช่
มันสัญลักษณ์อะไรเนี่ย
มันก็เป็น เหมือนอะไรเขาแหละเป็น สถาปัตยกรรมเป็น บางอย่าง
เขาจอดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอลูก
ทำได้
ว้าวฉันจำตรงนั้นได้แล้ว ข้างหน้าฉันน่ะเฮ้ยมันมี เอ้ย อ้าว ตึกเรือฉันมาแล้วนี่
ฉันไม่พาเธอไปตึกเรือ
ว้าว
นอนโรงแรมนี้ไหม
ขับไปนอนบ้านดีกว่าเนาะเสียดายตังค่าโรงแรม
ไม่เป็นไรฉันหักเงินเดือนเธอ
ฉันมีบ้านนอนจะไปนอนบ้านดีกว่า
บักฝรั่งจะย่างให้กูตำเตะ
เออมันไม่กดสัญญาณไอ้นี่เลย
แบตเตอรี่รถนี่เหรอ
ว้าวดูสิสวยมากเลยดูสิดูสิ
จอดรถตรงนี้
พี่จะไปไหนอะ
จอดเฉยๆนี่แหละ
จอดกับรถสิบล้อนี่ติ อ๋อฉันจำได้แล้วที่มาดูสิงโตทะเล
ไม่ มันจำไม่ได้หรอก
ยูจะมาจอดรถในนี้แล้วยูจะเดินเหรอ
ใช่
จอดปุ๊บกินเงินฉันปั๊บเลย จะไม่มีที่จอดรถที่ไหนมันจอดฟรีได้เลยเนาะ
เขาก็ตึกเขาก็สร้างเขาก็ใช้เงินสร้าง เขาไม่ได้สร้างมาฟรีๆนะ แต่ตึกมันเหม็นส้วม
<laughs> อ้อมไปไกลๆไม่รู้
ไปเดินเล่นกันดีกว่าผ่อนคลายนะ
ถ้าฉันไม่ปวดท้องเข้าห้องน้ำก่อนฉันก็รู้สึกผ่อนคลาย
ไม่เป็นไรได้กลิ่นห้องน้ำตะกี้นี้
อยู่ตรงไหน
มันต้องอยู่แถวนี้แน่นอน
ดูห้องน้ำแล้ว
แต่กลิ่นมันขนาดนี้อยู่อาจจะรับไม่ได้ พี่ว่าเราไปซื้อห้องน้ำไอ้แบบ อยู่ในรถอะน้อง
ไม่หนูไม่ใช่แบบ ผู้ป่วยติดเตียงเด้ ฉันยังสบายดีอยู่นะ
จริง แต่รถเธอก็ไม่ค่อย
เอากาแฟมานี่
ไม่เอาแหละ
ไปเดินหน่อยเดี๋ยวหนูกลัวแบบแบตเตอรี่ กลัวนาทีมันจะหมดมันจะได้ตัด ล็อกรถค่ะ
เปิดล็อกจ้ะ
ตรงไหนอะพี่
เดินออกไปทางเดิม
อ้าวแมช เดินไวกว่านี้นะ จะพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้พูดภาษาอังกฤษก็ถูก พูดภาษาอินเดียฉันก็ฟังไม่รู้เรื่องด้วย อ้าวออกงี้จริงดิ เหรอ พี่หนูขอเดินก่อนพี่ พี่หนูขอเดินก่อน ว้าว ว้าว
แถวนี้มันจะเป็น ย่านริมน้ำเป็นมีร้านอาหารร้าน
ถ่ายท้องฟ้าดีกว่า
ดื่ม อะไรเงี้ย
ท้องฟ้ามืดครึ้ม
โอ้แต่ไม่ได้มานานมาก
มืดครึ้มออกอย่างนี้ อย่าชวนหนูกินข้าวกินอะไรนะพี่ฉันอิ่มมากเลย ฉัน เราเดินไปดูนู้นไม่ดีกว่าเหรอ้ฉันนู่นนู่นนู่นนะ
ได
รู้ไหมที่ไหน เดินไปดูกระเป๋า
สิงคโปร์ริเวอร์วอล์ก
<laughs> ตึกนี้ข้างบนอ่ะคืออะไรพี่โรงแรมหรือห้าง
เป็นตึกออฟฟิศแต่ข้างหน้าเนี่ยเป็นโรงแรม
เป็นออฟฟิศเหรอ ออฟฟิศเขาใช่ไหมเนี่ย
Standard Chartered
เอ้ยนั่นไงขึ้นไปนั่งเล่นไหม แป๊บหนึ่งนะคะพี่ เรือที่แบบนักท่องเที่ยวมาเขาต้องนั่งใช่ไหมแต่หนูไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ
ใช่ใช่ใช่
หนูไม่นั่งด้วย
มันก็เหมือน คนประจำพื้นที่ก็จะไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> มองเขานั่งเรือผ่านไป คนประจำพื้นที่ก็จะไม่นั่งเพราะอะไรรู้ไหมเสียดายตังค์
ครับ
ขั้นต่ำหนูคิดว่ากี่เหรียญนะ
ไม่แน่ใจ20กว่าเหรียญหรือเปล่า
หนูว่ามากกว่านั้นหนูคิดว่า50
See the blues.
วางแล้ว บ๊ายบาย